ผมจะเล่าเรื่อง Think Different คนนึกถึง Apple นึกก็จะนึกถึงคำว่า Think Different แต่ผมอยากเล่าที่มาที่ไปเขานิดนึง
อ่า
จริงๆ มันเป็นตอนที่ Steve Jobs อะเพิ่งจะกลับมาใหม่ คือโดนไล่ออกไปแล้ว
อ่า
กลับมาทีเนี้ยเขาก็รู้สึกว่าเฮ้ยการกลับมาครั้งนี้มันไม่ใช่แค่การกลับมาเฉยๆ
อืมอืมอืม
แต่มันคือการทำทุกอย่างใหม่เพื่อให้คนจำว่าเฮ้ยมัน Apple มันคือ Apple เขาก็เลยกลับไปหา Creative คู่ใจเขาชื่อลีคาวว่าแบบเฮ้ย you เคยทำสุดยอด Advertising 1984 ไปแล้ว you มาคิวไอเดียตัวเองหน่อยทำให้มันยิ่งใหญ่กว่าเดิมอะไรเงี้ยแต่ว่าคนจะไม่รู้ว่าจริงๆไอ้คำว่า
อืม
Think Different นะคือมันเป็นตอนจบของวิดีโอของแคมเปญที่ชื่อว่า The Crazy One คือในวิดีโอเนี้ยไม่มี product ใด ๆ เลย จะมีคนแบบเยอะมากแบบประมาณ 17 คนนะพวกแบบมูฮัมหมัดอาลีไอน์สไตน์คนที่เป็นแบบอัจฉริยะอะไรเงี้ยเขาก็เล่าทีละคนเนี่ยแล้วมันจะปิดท้ายตอนจะปิดท้ายจะบอกว่าพวกคุณอาจจะเห็นเขาเป็นคนบ้า
อืม
แต่เราเห็นอัจฉริยะที่กล้าจะเปลี่ยนโลกและเขาเปลี่ยนมันได้จริงๆแล้วมันก็ปิด tagline ว่า Think Different คือแล้วมันเป็น product แรกที่ Steve Jobs กลับมา ซึ่งก็คือการเปิดตัว
อืม
iMac ไอ iMac ที่เป็นสีสีตัวสีสีแล้วก็คือเป็นโฆษณาที่แบบว่าเป็นคลาสสิกตลอดกาลอีกอันนึงหลังจาก 1984 ไปแล้วคำว่า Think Different นี่ก็คือเหมือนแบบมันโอนไปแล้ว แล้วก็จริงๆมันมี hidden agenda นิดนึงตรงที่ช่วงนั้นนะ IBM มันแบบโหดมาก แล้วมันก็ชอบคำว่า Think มาก ThinkPad Think Think Think
อ่า อ่าอ่าอ่า
อันนี้แม่งมา hidden อีกอันหนึ่งก็คือไอ้คำว่า Think Different นี่ก็คือแบบเหมือนบอกเลยว่ากู think เหมือนกันแต่ว่าแตกต่าง
ต่างไม่เหมือน
แล้วมันเป็นเหมือนแบบโฆษณาที่บอกทุกคนว่าการทำ
IBM
branding คืออะไร